สิ่งที่เราได้พบเจอในครั้งนี้เนี่ยมันไม่น่าเชื่อว่าจะย้อนกลับสู่ยุคดึกดำบรรพ์เราเคยได้ยินในยุคเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วเรื่องของการแจกกล้วยเมื่อก่อนเขาเรียกอะไรผมไม่รู้นะแต่วันนี้เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลจะต้องตอบครับว่าสิ่งที่พวกผมตั้งข้อสงสัยโดยเฉพาะในเรื่องของการมีการให้สินบาทค่าสินบนเนี่ยเกิดขึ้นจริงหรือไม่หลักฐานพยานที่เราจะนำเสนอต่อไปก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องออกมาตอบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรอุดมการณ์หรือจะสู้อุดมกล้วยผมเนี่ยชี้ชัดให้เห็นครับว่า1เราเนี่ยตกต่ำมาตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ขึ้นสู่อำนาจเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วอันดับของเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือ GDP เราเนี่ยนะครับอยู่ในระดับเพียงแค่ 2% เฉลี่ยบางปีเราติดลบอย่างปีนี้ปีปัจจุบันโลกเนี่ยกำลังจะกลับมาเติบโตอยู่ที่ 6% แต่เรายังติดลบอยู่ซึ่งการติดลบทางเศรษฐกิจ2ปีเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งผิดปกติทางเศรษฐศาสตร์มากวันนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยยืนยันเลยครับเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยที่ก่อหนี้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยตั้งแต่เคยมีมาและผมว่าสถิตินี้ไม่ใช่ทำลายง่ายเพราะว่าท่านเนี่ยกู้ด้วยอัตราที่สูงกว่าคนทั่วไปที่เคยมาเป็นนายกรัฐมนตรีและไม่มีแนวโน้มด้วยว่าจะคืนเงินกู้นั้นอย่างไรจะหารายได้เข้าประเทศอย่างไรคำถามที่ผมถามไปยังพลเอกประยุทธ์และไม่ได้รับคำตอบก็คือสรุปท่านมีความคิดแม้แต่น้อยหรือไม่ว่าท่านเนี่ยจะชำระเงินกู้ที่ท่านเนี่ยกู้มาอย่างไร การอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้นะครับผมรับผิดชอบในเรื่องของภาคเศรษฐกิจซึ่งความตกต่ำในเรื่องของเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เพิ่งเกิดครับแล้วมันไม่ได้เกิดจากโควิดเพราะพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะกล่าวอ้างอยู่เสมอว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าโควิดมันเกิดนะครับมันก็เลย แย่ไปหมดโลกก็แย่เราก็แย่นะครับผมเนี่ยชี้ชัดให้เห็นครับว่า1เราเนี่ยตกต่ำมาตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ขึ้นสู่อำนาจเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วนะครับอันดับของเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือ GDP เราเนี่ยนะครับอยู่ในระดับเพียงแค่ 2% เฉลี่ย บางปีเราติดลบอย่างปีนี้นะครับ ปีปัจจุบันโลกเนี่ยกำลังจะกลับมาเติบโตอยู่ที่ 6% แต่เรายังติดลบอยู่ซึ่งการติดลบทางเศรษฐกิจ2ปีเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งผิดปกติทางเศรษฐศาสตร์มากเพราะว่าการติดลบในปีก่อนหน้าเนี่ยมันทำให้ฐานเศรษฐกิจอยู่ในระดับต่ำนะครับโดยปกติแล้วประเทศใดๆก็ตามเอาผู้บริหาร ทั่วๆไปนะครับเข้ามาบริหารประเทศในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับการเติบโตมันจะต้องสะท้อนกลับมันจะเกิด rebound effect สะท้อนกลับคือกลับมาเติบโตในระดับหนึ่งนะครับแต่ของประเทศไทยเนี่ยจากการบริหารที่ผิดพลาดโดยเฉพาะในเรื่องของ วัคซีนในเรื่องของการบริหารจัดการด้านสาธารณสุข สุดท้ายประเทศไทยเนี่ยจะโตติดลบ2ปีติดครับวันนี้เราเจอเหตุการณ์ซึ่งไม่น่าจะเกิดกับประเทศไทยนะครับแต่เกิดในยุคของผู้นำซึ่งขาดความรู้ความสามารถแล้ว แต่งตั้งตัวเองนะครับมาเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของรัฐบาล 7-8 ปีที่ผ่านมานะครับมันทำให้เห็นถึงความล้มเหลวครับ ครั้งนี้เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วการอภิปรายเนี่ยหนักกว่าทุกครั้งนะครับ พรรคร่วมฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับมีการอภิปรายที่หนักหน่วงนะครับเราเอาข้อมูลข้อเท็จจริงเราเอาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมานำเสนอนะครับแต่สิ่งที่น่าแปลกและผมสังเกตเห็นนะครับในช่วง2วันแรกไม่มีการประท้วงเลยครับไม่มีการตัดจังหวะนะครับทุกคนอภิปรายอย่างราบรื่นคุณหมอชลน่านขึ้นคนแรกๆผมขึ้นในวันที่2ที่3เนี่ยนะครับราบรื่นไม่มี
ตอนนั้นยังไม่มีกระเป๋าดำลากเข้ามาใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเป็นที่น่าสังเกตเหมือนกันว่าหลังจากมีข่าวที่ชั้น3เนี่ยนะครับสมาชิกพลพรรคของพรรคร่วมรัฐบาล ก็กลับเข้าประจำหน้าที่ <laughs> นะครับในห้องประชุมสภาหลังจากชั้นสะผ่านไปพบท่านนายกพลเอกประยุทธ์แล้วที่ชั้น3 นะครับ
ที่ว่าไปคุยเรื่องการบริหารจัดการน้ำอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับบริหารจัดการเรื่องผลไม้ครับ
พร้อมรายชื่ออีก30รายชื่อ
ใช่ใช่ก็เป็นที่น่าแปลกใจนะครับก็กลับมาประจำตำแหน่งกันมาประท้วงกันวุ่นวายไปหมดในช่วงท้ายของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่ง ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับสิ่งที่เราได้พบเจอในครั้งนี้เนี่ยมันไม่น่าเชื่อว่า จะย้อนกลับสู่ยุค ดึกดำบรรพ์นะครับเราเคยได้ยินในยุคเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วเรื่องของการแจกกล้วยเมื่อก่อนเขาเรียกอะไรผมไม่รู้นะ แต่วันนี้เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลจะต้องตอบครับว่าสิ่งที่พวกผมตั้งข้อสงสัยโดยเฉพาะในเรื่องของการมีการให้สินบาทค่าสินบนเนี่ยเกิดขึ้นจริงหรือไม่หลักฐานพยาน ที่เราจะนำเสนอต่อไปนะครับก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องออกมาตอบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรแล้วคุณจะแก้ตัวอย่างไรนะครับแต่วันนี้กลายเป็นว่าพวกผมในฐานะฝ่ายค้านเนี่ย ก็โดนคดีอย่างที่น้องน้ำว่านะครับมันแปลกนะเพราะการทำงานของฝ่ายค้านเนี่ยเป็นการทำงานตรวจสอบครับ แต่ว่าเรากลับโดน ยัดเยียดในเรื่องของคดีความกลับมาก็ต้องต่อสู้กันไปตามกฎหมายนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพวกผมทำงานเพื่อประชาชนเรา ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการอภิปรายนะครับเราได้อภิปรายในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจนะครับว่าประเทศเนี่ยมันเดินลำบากอย่างไรในยุคที่มีผู้นำซึ่งไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆนะครับผมได้ชี้ถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ ในเรื่องหนี้ต่างๆหนี้แรกก็คือหนี้สาธารณะนะครับหนี้สาธารณะก็คือเป็นหนี้ของพี่น้องประชาชนนั่นแหละที่ทุกคนจะต้องแบกรับนะครับหมายความว่าครัวเรือนต่างๆเนี่ย หมายความว่าเรื่องของการบริหารจัดการประเทศเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้มีการกู้เงินมาหลายครั้งหลายหนนะครับผ่านทางการขาดดุลงบประมาณ ผ่านเรื่องของการกู้เงินตามพรก.การกู้เพื่อมาฟื้นฟูโควิดนะครับ หลายครั้งหลายหนเนี่ยรวมประมาณ6ล้านล้านนะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยยืนยันเลยครับเป็นนายกรัฐมนตรี ของประเทศไทยที่ก่อหนี้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยตั้งแต่เคยมีมาแล้วผมว่าสถิตินี้ไม่ใช่ทำลายง่ายนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยกู้ด้วยอัตราที่สูงกว่าคนทั่วไปที่เคยมาเป็นนายกรัฐมนตรี และไม่มีแนวโน้มด้วยว่าจะคืนเงินกู้นั้นอย่างไรจะหารายได้เข้าประเทศอย่างไรนะครับคำถามที่ผมถามไปยังพลเอกประยุทธ์และไม่ได้รับคำตอบก็คือสรุปท่านมีความคิดแม้แต่น้อยหรือไม่ว่าท่านเนี่ยจะชำระเงินกู้ที่ท่านเนี่ยกู้มาอย่างไรวันนี้ท่านกู้มาเนี่ยนะครับ ปู่เป็นคนใช้เงินหลานปู่เนี่ยใช้เงินนะครับหลานปู่มาใช้หนี้ วันนี้เรากำลังยืมเงินของลูกหลานในอนาคต มาใช้ก่อน ในอนาคตข้างหน้าเมื่อเป็นรุ่นของคนรุ่นถัดๆไปแล้วเนี่ยการจะพัฒนาประเทศก็จะยากขึ้นไปเป็นเท่าตัวเพราะว่าเราดึงเงินของเขามาใช้ล่วงหน้าแล้วเขามาถึงเนี่ย มรดกตกทอดที่พลเอกประยุทธ์มอบให้คือหนี้สิน นะครับเขาจะเริ่มชีวิตของเขาเขาจะเริ่มการบริหารประเทศของเขาเนี่ย ด้วยหนี้สินก้อนโตที่มันเกิดขึ้นในยุคนี้นะครับหนี้สาธารณะในช่วงที่พลเอกประยุทธ์เข้ามาเนี่ยอยู่ที่5ล้านล้านบาทกว่าๆนะครับปัจจุบันเนี่ยสิ้นปีงบประมาณนี้จะไปแตะที่9ล้านล้านบาท นะครับเป็นตัวเลขที่น่าตกใจว่า ประเทศไทยเราเนี่ยแบกรับภาระหนี้สินขนาดนี้ได้อย่างไร หนี้ที่2ก็คือหนี้ของภาคประชาชนนะครับพี่น้องประชาชนวันนี้เนี่ย หนี้ของเขาเนี่ยมีจำนวนสูงมาก เฉลี่ยต่อครัวเรือนนะครับโดยเฉพาะคนยากคนจนนะครับวันนี้เนี่ยผมชี้ให้เห็นว่า พี่น้องประชาชน จะสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างไรในภาวะหนี้สินที่มันเกิดอยู่รายรับไม่มีบริหารเศรษฐกิจผิดพลาดมีการล็อกดาวน์มีการปิดธุรกิจจนกระทั่งพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่สามารถเดินต่อทางด้านของการเงินได้นะครับในขณะที่หนี้สินเขามีมากมายนะครับซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย ภาครัฐกลับไม่ใส่ใจ นะครับหนี้สุดท้ายก็คือหนี้ของภาคการเงินการธนาคารนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นตัวเลขซึ่งน่าเป็นห่วงเพราะว่า NPL ในปัจจุบันเนี่ยเริ่มเพิ่มสูงมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะภาคธุรกิจยังเดินต่อไม่ได้สุดท้ายมันก็กระทบไปสู่ภาคการเงินการธนาคารซึ่งจะกระทบกับเศรษฐกิจของประเทศในภาพรวมนะครับก็จะทำให้ประเทศเนี่ยถึงจุดทางตันทางเศรษฐกิจนะครับ ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ตอบในเรื่องของหนี้ต่างๆในเรื่องของการบริหารประเทศทางเศรษฐกิจเนี่ยกลับเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงครับเพราะว่า สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ได้ขึ้นมาแถลง รวมถึงทางรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับขึ้นมาตอบเนี่ยกลับเป็นการปัดภาระความรับผิดชอบหมายความว่าสิ่งที่เขาตอบมาเนี่ย เขายังมองว่าวันนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยยังอยู่ในสถานการณ์ที่ เขาใช้คำว่าดีเลยนะ เขาไม่ใช้คำว่าโอเคหรือว่าไม่ได้เลวร้ายนะเขาบอกว่าวันนี้ดีไปหมดเลยนะครับการลงทุนไหลเข้า พี่น้องประชาชนก็อยู่ได้มีการ แจกเงินผ่านบัตรสวัสดิการทุกคนมีความสุขนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับ ใส่หน้ากากแล้วหายใจไม่ทันขอประทานโทษ ครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าอะไรครับ การจะแก้ไขปัญหาใดๆเนี่ยสิ่งแรกที่จะต้องเริ่มก่อน คือการยอมรับซึ่งปัญหานั้นๆ นะครับแต่เมื่อรัฐบาลเนี่ยไม่ยอมรับว่าการบริหารประเทศที่ผ่านมาในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมันเกิดปัญหาจนกระทั่งกระทบกับพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยนะครับ การแก้ไขปัญหาไม่ต้องมองเลยครับว่ามันจะเกิดขึ้น เมื่อคุณไม่เห็นว่ามันมีปัญหาเมื่อคุณไม่เห็นว่ามันเกิดปัญหาเนี่ยคุณก็ไม่แสวงหาแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมต้องเรียนครับมันต่างกับพวกผมที่เป็นสสฝ่ายค้านและพรรคเพื่อไทยในวันนี้มีแต่สสเขต พวกผมเนี่ยลงพื้นที่ครับสิ่งที่เรานำมาอภิปรายสิ่งที่เรานำมานำเสนอต่อสภาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราได้พบเจอกับชีวิตจริงของพี่น้องประชาชน นะครับ มีเพื่อนสมาชิกซึ่งมีความถนัดในแต่ละหลายๆด้านนะครับน้องท็อปจักรพลเชียงใหม่เนี่ยนะครับ มีความถนัดในเรื่องของธุรกิจภาคการท่องเที่ยว นะครับน้องชิโร่นะครับสส จากจังหวัด หนองคายนะครับ
กฤษดาตันเทิดทิศ
กฤษดาตันเทอทิศนะครับมีความเก่งในเรื่องของ SME เขาเคยเป็นสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้ามาก่อนนะครับมีน้องซันก็มาพูดถึงเรื่องปากท้องพี่น้องเกษตรในเรื่องข้าวนะครับมีคนมาพูดถึงเรื่องลิมปิสกินท่านสกุณาสารนันท์ นะครับมีคนมาพูดถึงเรื่อง digital economy ก็คือน้องเอิร์ธนะครับอีกหลายคนครับมาพูดถึงปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมต้องเรียนงี้พวกเราไปรับฟังปัญหาจากพี่น้องประชาชนจากภาคธุรกิจต่างๆซึ่งมันเกิดขึ้น จริงๆนะครับวันนี้เนี่ย ทุกคนสะท้อนเสียงเดียวกันหมดว่าอยู่ไม่ไหว นะครับอันนี้คือพี่น้องประชาชนสะท้อนเสียงกลับมา เราก็เลยนำมาเสนอต่อสภาว่าวันนี้เนี่ย ถ้าคุณไม่หาทางปรับแก้ถ้าคุณไม่ออกไปตัวพลเอกประยุทธ์ไม่เปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนตัวเนี่ยนะครับไม่เปลี่ยนตัว แล้วก็ยังจะดื้อดันทำสิ่งที่ท่านทำผิดพลาดมาแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยนะครับ ประเทศชาติและประชาชนเดินไม่ไหวนะครับอันนี้เป็นสิ่งซึ่งเราได้นำเสนอแล้วเราก็พยายามที่จะสะท้อนต่อสภาผู้แทนราษฎร แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายครับอย่างที่ได้เรียนให้ทราบว่าเสียงของฝ่ายค้านเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะ เอาชัยชนะได้นะครับก็อย่างที่ได้ว่าที่ท่านคุณอนุสรณ์ว่าที่ผมโพสต์ไว้เนี่ยอุดมการณ์หรือจะสู้อุดมกล้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับ สุดท้ายเนี่ยเราก็มีความหวังนะครับวันก่อนหน้า2วันเนี่ยพวกผมนั่งคุยกันอยู่ในสภาเราต่อสู้เราอภิปรายด้วยความหวังนะครับว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในสภาผู้แทนราษฎรเพราะผมมองว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงซึ่ง มัน สงบราบคาบที่สุดอะคือเป็นการเปลี่ยนแปลงตามระบอบตามขั้นตอนตามกฎหมายนะครับจะไม่มีความสั่นไหวในสังคมจะ ไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองใดๆนะครับเรามองว่านี่คือการต่อสู้ในสภาที่จะเกิดขึ้นได้จริงนะครับ แต่สุดท้าย3 ป.
3 ปก็รักกันนะครับปที่4ปประชาชนก็ต้องอกหักไปตามระเบียบ <laughs> นะครับปประชาชนก็ รอต่อไปนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแต่ฝ่ายค้านเองยังยืนยันครับว่าเรายังยึดมั่น ในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนเราจะเดินหน้าสู่ ชัยชนะ เราจะนำพาประเทศที่ดีกลับมาให้ได้นะครับวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะหยุดการสืบทอดอำนาจที่ผ่านมา7 ปีไม่สำเร็จนะครับ วันหนึ่งเสียงของประชาชนต้องชนะนะครับอันนี้เป็นความเชื่อมั่นของพวกเราครับเกิดอะไรขึ้นหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็อย่างที่ท่านสุทินแล้วก็เพื่อนเพื่อนทุกท่านได้เรียน ปลดรัฐมนตรี2 คนที่ไม่มีความเกี่ยวเนื่องกับการอภิปรายออก นะครับ คำถามที่ต้องถามคือแล้วประชาชนได้อะไร นะครับไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนแต่เป็นการบริหารอำนาจของพลเอกประยุทธ์เพียงเท่านั้นนะครับ แน่นอนครับหลังจากนี้ ภายในรัฐบาลเองเมื่อตำแหน่งครม.ว่าง2ตำแหน่งคงวิ่งกันฝุ่นตลบนะครับตลบอบอวนไปหมดนะครับแล้วก็จะเกิดความสั่นไหวภายในของครม.ของฝากฝั่งรัฐบาลเองจากความขัดแย้งเพราะนี่คือบ่อเกิด เราเห็นมาตลอดครับเมื่อเกิดรัฐบาลที่ไร้เสถียรภาพ นะครับพยายามที่จะอยู่ในอำนาจให้ได้ด้วยทุกวิถีทาง สุดท้ายมันเป็นเรื่องของการ แบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นเรื่องของโควต้าใครควรจะได้แต่ไม่ใช่ตัวบุคคลที่มีความเหมาะสมมาอยู่ในตำแหน่ง ที่เหมาะสม นะครับ การบริหารงานจึงเละเทะอย่างที่เห็นอยู่นะครับ สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นบ่อกเกิดให้เกิดความสั่นไหวภายในรัฐบาลเอง และจากการวิเคราะห์นะครับ วันนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันล้มเหลวจนกระทั่งถึงจุดที่เรียกว่ามันยังดำดิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ การล็อกดาวน์ก็ยังไม่จบควบคุมโควิดก็ยังไม่ได้วัคซีนอย่างทั่วถึงก็ไม่มี วัคซีนคุณภาพก็หาไม่ได้ รัฐบาลหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนผมบอกคุณอนุสรณ์ตรงนี้เลยว่า สมัยประชุมหน้าเริ่มพฤศจิกายนเนี่ย รัฐบาลน่าจะต้องยื่นพรก.กู้เงินเพิ่มเติม นะครับไม่1 ล้านล้านก็คงเฉียดอะยังไงมาแน่ 100% นะครับ วันนั้นแหละครับที่จะเป็นการทำงานอย่างหนักของฝั่งฝ่ายค้านอีกครั้งหนึ่ง นะครับพวกผมเนี่ยบอกหลายครั้งแล้วว่า บุคคลคนนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับ คุณผ่านการกู้เงินตามพรก.มา2 รอบ 1.5 ล้านล้านเอาไปละเลงละลายจนกระทั่งไม่เกิดประโยชน์ไม่เห็น ประโยชน์ใดๆกู้เงินมาบอกจะเอาไปแก้ไขปัญหาโควิดแล้วไหนแล้ววัคซีน ไหนไฟเซอร์ไม่มีสักอย่าง นะครับนี่คือการบริหารงบประมาณที่ไม่เป็นการบริหารเงินกู้ที่ผิดพลาด แล้วรับประกันว่าจะมาอีกไม่ต่ำกว่าสัก1 ล้านล้านเนี่ยผมกะว่ารัฐบาลคงจะมานะครับ วันนั้นจะเป็นการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งของฝากฝั่งฝ่ายค้าน นะครับ อย่าขาดศรัทธาในระบอบประชาธิปไตย นะครับผมยังเชื่อว่านี่คือระบบระบอบที่สะท้อนเสียงของประชาชนได้ดีที่สุด มันอาจจะไม่รวดเร็วทันใจบางครั้งเราอาจจะทำงานแล้วสุดท้ายการลงมติ มันก็ไม่เป็นไปตามเสียงของประชาชนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอันนี้เป็นการสะท้อนเสียงของพี่น้องประชาชนผ่านทางตัวแทนนะครับนี่คือระบอบที่ดีที่สุดในโลก นะครับเราเห็นมาแล้วเราอยู่กับเผด็จการมาเกือบ7 ปีเป็นยังไงนะครับวันนี้นะครับก็อย่าขาดศรัทธานะครับพวกผมจะทำให้ดีที่สุด และสุดท้ายนะครับต่อให้ยังผิดพลาดยังแพ้อยู่นะ ไม้สุดท้ายคือประชาชนจากการเลือกตั้งนะครับยังไงวันนั้นมาถึงแน่นอนเรามาช่วยกันครับมาทำงานพร้อมกันแล้วก็ผมเชื่อว่าอนาคตที่สดใสยังรอพวกเราอยู่ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ